เดี๋ยววันนี้จะมาทำ เช็คลิสต์กันดีกว่านะว่า เช็คลิสต์อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องดูเพื่อการเทรดนะครับ อย่างแรกนะก็คือหน้าเทรดวันนี้เราต้องตัดสินใจก่อนเลยว่าเราจะ Buy หรือเราจะ Sell นะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการไปหาข้อมูลนะครับว่าอ่ะ Buy หรือ Sell ดีนะฮะอย่างแรกเลยก็คือเข้า Studio ไปดูเครื่องมือของเราก่อนนะครับ วันนี้นะครับที่ หก มิถุนาก็จะเห็นว่าเป็น positive สิบสองเลยนะ แล้วก็ negative หนึ่งนะครับ ลองสังเกตนะครับ ผมอยากให้ลองสังเกตนะว่าวันวันที่ สอง มิถุนายนนะครับสอง สาม สี่ วันจันทร์วันจันทร์สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย Sentiment เนี่ยบวก สิบสี่ ใช่ไหมครับ ใน Sentiment มันบวก สิบสี่ นะครับ แต่ทีนี้คุณลองสังเกตราคาทองนะว่าพอมันบวก สิบสี่ ปุ๊บ วันต่อมามันลบหนึ่งแล้วมันก็ปรับตัวลงใช่ไหมครับ และทีนี้วันที่ สาม สี่ ห้า เอ้ยวันที่ สี่ ห้า หก นะครับ Sentiment เนี่ยมันวิ่งออก Sideway ทั้งทั้งที่มันเป็นข่าวดีนะครับ เราก็พอจะรู้แล้วว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยมันกำลังสะสม เราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นสภาวะสะสมหรือแจกจ่าย แต่ว่ามันกำลังเป็นไซส์เพื่อที่อะไร เพื่อสะสมราคารอวิ่งทีเดียวนะครับ เพราะว่าวันศุกร์นี้เหลือข่าวอันสุดท้ายก็คือ Non-Farm Payroll ตอนทุ่มครึ่งถูกต้องไหมครับ มันก็รอตัวเลขนะครับ ตลาดรอตัวเลขนะครับ รายใหญ่ก็คือน่าจะรอหวด